มีคนเขาเล่าให้ฟังว่าเด็กๆกลัวที่นี่มาก เขาว่ากันว่าที่นี่คือบ้านผีสิง ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าครับ
มาถึงบ้านร้างแล้วเอาไงดีอะลูกพี่ จะรออยู่ตรงนี้หรือว่าพี่อยากจะเสลอเข้าไปดูในบ้าน
แล้วมึงจะกันแนะกันแหนทำไมวะ เฮ้ย นี่มึงคิดดูให้ดีนะเว้ย ถ้าเกิดว่าไอ้ผู้กองเนี่ยมันพานักท่องเที่ยวมารีดไถที่เนี่ยนะ ฉันก็จะได้ประจานให้โลกรู้ น้องวิก็จะได้รู้ด้วย <laughs>
สภาพของบ้านหลังนี้นะครับทุกอย่างยังอยู่อย่างดี ถ้าเกิดพี่เห็นข้างในเนี่ยจะ Amazing กว่านี้อีก
นอกจากจะรีดไถแล้วนะพี่มันยังซ้อมผู้ต้องหาด้วย
มาดิ เฮ้ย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 
เสียงอะไรวะพี่
คนในบ้านเนี่ย ยอมมอบตัวซะดีๆตอนนี้ตำรวจได้ล้อมไว้หมดแล้ว ไอ้เจ็บ เฮ้ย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  อะไรกันวะ
เฮ้ยพี่ แน่ใจนะว่าจะเข้าไปดูข้างในอ่ะ
เออไหนๆก็มาแล้วอ่ะเข้าไปดูมันหน่อย
แย่แล้วมันผู้กองดีว่า
มันตายหรือยังวะเนี่ย
BUGABOOINTER